โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะ อีกแล้วนั่นเองค่ะ เรามาอยู่กับ skin ใหม่นะคะ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ค่ะ ทุกคนเป็น skin ระดับ Miracle เลยนะคะ แน่นอนว่า skin ระดับนี้นะคะเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skin เนี่ยอลังการแน่นอนค่ะ ส่วนราคาเนี่ยก็ต้องอลังการไม่ต่างกันแน่นอนค่ะ ทุกคนก็เป็น skin ใหม่ของ IIumiaNyxus นะคะ Nexus IIumiaNyxus นั่นเองนะคะ กับภารกิจแห่งจักรวาลค่ะทุกคน skin นี้นะคะ เริ่มต้นที่ 9 คูปองค่ะทุกคนตามที่เขาระบุเลยนะคะ มีโอกาสได้แจ็คพอตในทุกๆรอบนั่นเอง และเราก็จะไม่พูดกันเยอะนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้น Enjoy ขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะ ที่เพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม ROV เนี่ยใช้เพียง Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ @golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกม จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราก็เติมคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Enjoy จัดไปที่ 4,081 คูปองนะคะ Enjoy รู้สึกว่ามันไม่น่าจะพอนะ เพราะว่า skin ระดับ Miracle เนี่ยน่าจะแพงกว่านี้นะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราจะใช้ดวงในการเล่นนะคะ ที่เขาบอกไว้เลยว่ามีโอกาสได้รับ skin ทันทีนั่นเองนะคะ มันต้องอยู่ที่ดวงเราด้วยค่ะทุกคนพูดแล้วก็กดไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 9 คูปองนั่นเอง จัดไปค่ะทุกคน ถ้ามาเลยนี่จะเป็นอะไรที่แบบโคตรฟลุกมากนะคะ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ รอบที่2นะคะ 19 คูปองนั่นเอง โอ้โห ทุกคน จัดมา แต่ก็ราคายังไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ยังไง skin ออก โอ้โห ยังไม่มานะคะ ทำไมมันลดลงมาเหลือ 19 น่าจะเป็นเพราะว่ามันไปหมุนวงโคจรข้างนอกนะคะทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ตาเชิญฮีโร่นั่นเอง กดไปอีกรอบค่ะ ก็จะเป็น 29 คูปองนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย จัดไป เฮ้ย119แล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะเริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วนะคะจังหวะนี้ เฮ้ย ได้มาแล้วนะคะท่าเต้นและตอนนี้เนี่ยคูปองก็ลดลงอีกนะทุกคน ที่คูปองมาลดมันเหมือนว่าข้างในอ่ะมันเหมือนแบบรีอ่ะทุกคนรีแล้วให้เราหมุนใหม่นะคะ เพิ่งสังเกตนะเพราะว่าไม่ได้อ่านมา ไม่เป็นไรนะทุกคนเราต้องลุ้นข้างนอก เพราะว่าปกติอ่ะเราจะหมุนจนกว่ามันจะได้ทุกคนเราจะสุ่มไปทุกชิ้นจนกว่าจะได้นะคะแต่อันนี้เนี่ย คือมันสุ่มแบบ ให้ได้ข้างนอกอ่ะ โอ้โห จะพอไหมเนี่ย เฮ้ย skin โอ้โหยังไม่มาอีกนะตกใจนะคะทุกคนตกใจเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคน skin ยังไม่ออกอีกนะโอ้โห รู้สึกว่าคูปองไม่น่าจะพอแล้วนะคะ ดวงก็คงไม่น่าจะมีแล้วแหละนะคะทุกคน โอกาสได้รับ skin ทันทีเนี่ยไม่น่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่า ขอเหอะนะ น่าจะเป็นการการันตีว่ะทุกคน เนี่ยพออยู่แล้วยังไงก็ต้องพอนะคะ ได้อยู่แล้วค่ะทุกคนนี่ไงมาแล้วค่ะ skin IIumiaNyxus ของเรานั่นเอง สรุปเลยนะคะทุกคนสำหรับการสุ่ม skin ของ IIumiaNyxus นะก็คือมันจะเป็นการสุ่มวงโคจรข้างในก่อนนะคะสุ่มไปเรื่อยๆจนเราได้ข้างนอกค่ะทุกคนพอได้ข้างนอกเนี่ยข้างในมันก็จะรีใหม่นะคะรีแล้วเราก็สุ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะคะคูปองมันก็จะลดลงตามที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนั่นเองก็สุ่มไปจนกว่าจะได้ skin ของ IIumiaNyxus เลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคูปองเหลืออยู่ที่735คูปองค่ะสำหรับ skin IIumiaNyxus ตัวนี้นะคะ Enjoy ใช้คูปองไปทั้งหมด 3,346 คูปองค่ะก็ใครที่ลองสุ่มลองลุ้นดูเนี่ยเสียกันไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะทุกคนเสียเท่ากันหรือเปล่านะคะก็คอมเมนต์ได้นะคะโอเคค่ะทุกคนเรามารับ skin ของ IIumiaNyxus กันดีกว่านะคะนี่เลยกดมา
The skies only shimmer for me.
และเป็น skin ที่แบบโคตรอลังการนะคะทุกคนจากเทพเนี่ยออกไปนอกโลกออกจากนอกจักรวาลไปแล้วนะคะจังหวะนี้เป็น skin maid ด้วยนะคะซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบผู้หญิงถูกใจมากค่ะสำหรับ skin นี้นะ และก็ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยค่ะทุกคน และก็จะได้เป็น skin ที่เรายังไม่มีด้วยนะคะเป็น skin ของโอเมนตัวนี้ ที่ Enjoy ได้มานั่นเองค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็น skin ระดับอะไรนะและก็มีท่าเต้นด้วยค่ะทุกคนแต่ว่าท่านี้เรามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและอีกหนึ่งอันนะคะเป็นตราอัญเชิญฮีโร่นะทุกคนซึ่ง Enjoy ก็มีทุกตัวแล้วนะคะฮีโร่เราก็จะจัดเป็นลูกแก้วเลยละกันค่ะและนี่ก็เป็นรางวัลที่เราได้จากการสุ่ม skin ของ IIumia นะคะทุกคนสำหรับกรอบโปรไฟล์นะคะก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคนไม่มีเอฟเฟกต์นะก็จะเป็นกรอบสีม่วงๆแบบนี้เลยนี่ค่ะทุกคน skin ของ IIumia ตัวนี้นะคะอลังการมากดูชุดดิสำหรับ skin IIumia ตัวนี้นะคะทุกคนเรากดสวมใส่ไปก่อนนะ skin ระดับ Miracle นะคะ ก็มาดูในส่วนของปรับแต่งสักหน่อยละกันนะคะสำหรับ skin IIumia ตัวนี้เนี่ย Enjoy รู้สึกว่ามันไม่ได้แพงมากนะคะทุกคนอันนี้คือพูดจากใจคนที่เคยสุ่ม skin ระดับ Miracle มาก่อนนะคะบางตัวเนี่ยแพงกว่านี้นะคะทุกคนเหตุผลที่มันไม่แพงเนี่ย Enjoy คิดว่าน่าจะไม่มีรูปโปรไฟล์นะคะไม่มีท่าเต้นส่วนตัวของมันเองนะคะสำหรับ skin นี้เองนะคะทุกคนไม่มีอีโมจิประมาณนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะสำหรับราคานี้ก็จะได้แค่นี้เลยค่ะทุกคนไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skin แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ของ IIumia กันดีกว่าค่ะโอเคค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับ skin IIumia เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตก่อนเลยทุกคนชุดมันโคตรอลังการนะคะดูดิคือ skin นี้เนี่ยเราไม่ต้องเดินนะคะลอยไปเลยค่ะทุกคน
Love remains
เสียงก็เปลี่ยนด้วยนะคะ
the ultimate enigma.
สำหรับเสียงฮีโร่ตัวนี้นะเรามาดู skill แรกกันดีกว่าค่ะทุกคน skill สร้างความเสียหายนะคะนี่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เหมือนปล่อยแบบจักรวาลออกไปนะคะ และ อันสุดท้ายก็แบบนี้เลยนะคะคือเป็นการ stun ขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคนสำหรับเอฟเฟกต์ skill แรกเนี่ยก็ ถือว่าสวยนะสวยเลยนะคะเรามาดู skill ที่2กันดีกว่านะคะเป็น skill ผลักถอยหลังค่ะทุกคน อุ้ย
Brilliant.
เท่เกิน อลังการมากค่ะทุกคน
The abyss is just underneath.
ดูดิ รู้สึกว่าใช้ skin นี้แล้วรู้สึกว่าแบบมีพลังค่ะทุกคน ดูดิพลังแบบเต็มเปี่ยมนะคะโอเคเรามาดู
Brilliant.
ulti กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โห
The trails of a star.
มา คอมโบคอมจอยนะคะทุกคน นี่ไง คือมันแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรเวอร์อะสำหรับสกินนี้นะคะ บอกเลย
Shine on these insignificant lives.
มาค่ะทุกคนเรามาดูท่าวาร์ปของ IIumia กันบ้างดีกว่านะคะ
Things decay, but I stay the same.
Oh my god ก็คล้ายๆกับสกิลที่2เลยอะทุกคนนะคะ ก็เนี่ยมันก็จะคล้ายๆ
The abyss is just underneath.
กันนะคะ ก็ถือว่าเท่อยู่ไม่เท่หรอกนะคะ ทุกคนมันอลังการมันเวอร์ไปนะคะสำหรับ
Brilliant.
เทพตัวนี้นะคะ ก็ตามชื่อเลยนะคะทุกคน Nexus IIumia นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับสกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วค่ะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยเนี่ยถ้ามีสกินใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
All civilizations will end.
บ๊ายบายค่ะ
Dust.